ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการที่จะทำให้เราดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก ยูทูป ได้โดยไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยนะคะ วิธีมันก็ง่ายๆเลย ให้เราพิมพ์เข้าไปใน Google ตรงนี้นะ ว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจาก YouTube ก็พิมพ์ไปดาวน์โหลดจาก YouTube ฟรีตรงนี้ แล้วให้เลือกเว็บนี้นะคะ เว็บที่สองเนาะ พอคลิกมาแล้วมันจะได้หน้านี้ จากนั้นเราไปดูที่วิดีโอค่ะ ว่าสมมติว่าเราจะดูวิดีโอของใครสักคน เอาอะไรดีอ่ะ อืม เอาอันนี้แล้วกัน สมมติว่าเราจะดูวิดีโอของคนนี้ หมายถึงเราจะเอา เอาคลิปเขาอะทำยังไงก็มาตรงนี้นะ ตรงที่มันเป็นลิงก์ของเขา แล้วก็คลิก copy ไป หลังจากนั้นก็มาที่หน้าเว็บนี้ค่ะ แล้วก็วางไปเลย มันจะมีให้เราดาวน์โหลด จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลด มันก็จะไปอยู่ในเครื่องของเราเลยนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะกับการที่ดาวน์โหลดคลิปใน YouTube แบบที่เราไม่ต้องใช้โปรแกรมกันเลย แล้ววันหลังจะมาสอนวิธีอื่นอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ